เป็นไอ้วิทยากร
ครับนี่คือกลุ่มแม่บ้านของตำบลช่องกุ่มหมู่ที่หนึ่ง อำเภอพัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับก็ช่วยกันทำกล้วยฉาบในช่วงโควิด นี่ครับคือการทำการทำ
นี่น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมนี่
นะครับอร่อยครับถูกใจ
กะทิน้ำเชื่อม
นะครับก็อันนี้ก็คือวัตถุดิบ ก็จะมีกล้วย นะครับมีหลากหลากหลายรสส้มก็มีอมหวานก็มี
ดูนี่น้ำน้ำน้ำ
นะครับ ต่อไปนะครับก็ไปดู
คลุกก่อนแล้วลงเชื่อม
นี่ครับขั้นตอน คลุก
คลุกน้ำเชื่อมแล้วก็ลงทอดรอบสอง
น้ำเชื่อม
กล้วย
แล้วก็ปื๊ดก็มา ทอด ทอดเศษ อันนี้นะครับดูดูหน้าตาสวยนะครับแต่ปิดแมสเพราะป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับก็ อ่าแพ็กใส่ถุง นะครับพอแพ็กใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยอ่าเรียบร้อยแล้วครับ อ่าแพ็กใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยถุงละสิบกิโลแล้วก็ดูครับรถ
อยู่ในรถพร้อมส่งพร้อมส่ง
ดูรถนะครับรถส่งให้นู่น นะครับข้างหลัง นี่นะครับวันนี้ ปื๊ด เดี๋ยวเจ้าของกล้วยกำลังเดินทางมานู่นนะครับนุ่งผ้าถุงสีฟ้านู่นครับ
โสดนะครับโสดนะ
อันนั้นโสดสนใจติดต่อได้นะครับ
โสดนะครับ
กลุ่มผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบหมู่ที่หนึ่ง ดูเจ้าของกล้วยนะครับหน้าตาสดสวยสวยมากเลยนะครับวันนี้จะเดินทางไปทำงานบุญกฐิน